พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จขึ้นพลับพลาพิธีมณฑลท้องสนามหลวง หลังจากทรงรับการถวายความเคารพจากผู้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระราชพิธีพระราชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นนะคะ เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณ ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งในสมัยกรุงสุโขทัยนั้นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเอง เพียงแต่เสด็จไปประทับเป็นประธานในพระราชพิธีค่ะ
ทางพระยาแรกนานะครับก็หลังจากที่เข้าสู่ลานแรกนาก็ได้ทำการเจิมคันไถนะครับ
แรกนาขวัญนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กรมปศุสัตว์ได้ทำการคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจำนวนสองคู่คือ พระโคแรกนาขวัญหนึ่งคู่ได้แก่พระโคพอ พระโคเพียง ส่วนพระโคสำรองหนึ่งคู่ก็คือพระโคเพิ่มและพระโคพูนค่ะ
ส่วนคันไถที่ใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้ก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมหนองโพ ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะที่ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสร้างถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทำจากไม้สมอนะครับ
ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะคะ โหรหลวงบูชาพระฤกษ์และลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานย่ำมโหระทึกประโคมแตรงอน แตรฝรั่งปี่พาทย์บรรเลงเพลงพร้อมกันค่ะ พระยาแรกนาก็จับหางไถมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็ถือพระแสงปฏักบัณฑิตเชิญพระเต้า เทวบุตรพรมน้ำพระพุทธมนต์ลงพื้นดินนะคะ ต่อด้วยพราหมณ์เชิญเทวรูปพระพลเทพและพระโคอุสุภราช พระยาแรกนาจับหางไถดาบไปโดยรีสามรอบค่ะ ราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ แล้วก็มีชื่อเรียกรวมกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
คุณผู้ชมสำหรับเทพีคู่หาบทองคู่หาบเงิน ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เทพีคู่หาบทองเนี่ยนะครับ ก็ประกอบด้วยทางคุณดวงพรงามประดิษฐ์นะฮะซึ่งปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการสังกัดกรมวิชาการเกษตรนะครับ คุณชนทิชาทองอ่อนปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการสังกัดกรมปศุสัตว์ ส่วนเทพีคู่หาบเงินนะครับ คุณปนัดดาเปี่ยมมอนตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ และคุณภัทรประภามินรินทร์นะปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
หลังจากทำการไถโดยรีสามรอบขณะนี้เป็นการไถโดยขวางสามรอบค่ะ จะเห็นได้ว่ากับความมุ่งหมายของพิธีขวัญเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปี ซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทย แต่ว่าไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนไว้ เหมือนกับวันในพระราชพิธีอื่นค่ะ ส่วนจะเป็นวันใดในเดือนหก หรือว่าเดือนพฤษภาคมที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสม ต้องตามประเพณีก็ให้จัดขึ้นในวันนั้น
ช่วงเวลาของเดือนหกเนี่ยนะฮะตาม ปฏิทินอย่างไทยเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะฮะ สำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลในการที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ เพราะว่าก็เป็นช่วงฤดูกาลที่น้ำฝน เริ่มที่จะมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ คลายความร้อนลงได้มาก
ใช่นะครับ และนอกจากนั้นแล้วก็เพื่อเป็นการบำรุงขวัญแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะถือเป็นการประกอบพระราชพิธีเพื่อการเริ่มต้น นะฮะก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีขวัญกำลังใจต่างๆที่ จะได้ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตลอดทั้งปีนี้นะครับ
ซึ่งการจัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรด
เกษตรกรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเป็น หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะฮะที่ให้ความสำคัญกับอาชีพเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพหลักของปวงชนชาวไทยของเรา จนกระทั่งมาถึงในยุคสมัยการปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นอกจากการเป็นพระราชพิธีในการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ของจังหวัดชัยนาทกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ดำรงตำแหน่งสหกรณ์จังหวัดชัยนาทจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ จนมาถึงเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสหเกษตรและสหกรณ์ รองปลัดกระทรวงเกษตรและ
หนึ่งศูนย์ห้า พันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง พันกขหก พันกขแปดเจ็ด พันกขแปดห้า และพันกขสี่สาม น้ำหนักรวม สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งได้จากการปลูกณโครงการนาทดลองในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา เป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน เพื่อนำเข้าในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และบรรจุซองพลาสติกแจกจ่ายเพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรตามประเพณีนิยม เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไปค่ะ
ห้าร้อยหกสิบหก โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสียงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญดังนี้ เสี่ยงผ้านุ่งปีนี้พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้พระโคกินหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารอุดมสมบูรณ์ดี เล่าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ได้แก่นายจักรินทร์โพพรมจังหวัดอุดรธานี อาชีพทำไร่ได้แก่นายชาญชัยธนกมลประดิษฐ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาชีพไร่นาสวนผสมได้แก่นางสาวพนมรัตน์รักเหล็กจังหวัดสุราษฎร์ธานี อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้แก่นางเงินเหรียญโสมนามจังหวัดสกลนคร อาชีพเลี้ยงสัตว์ได้แก่นายวุฒิศักดิ์คมแก้วจังหวัดพังงาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดได้แก่นายธนันชัยเอกเผ่าพันธุ์จังหวัดนครปฐม อาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อยได้แก่นายสุชาติศรีประสมจังหวัดชลบุรี อาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงามและพันไม้น้ำได้แก่นายประกรณ์วงศ์มโนพนิชจังหวัดราชบุรี อาชีพปลูกสวนป่าได้แก่นายมนรัตน์วิวัฒนากรจังหวัดพิจิตร สาขาบัญชีฟาร์มได้แก่นายบรรจงแสนยมูลจังหวัดมหาสารคาม สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้แก่นายคัมภีร์หงคำจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชได้แก่นายสายชนจันวิไลจังหวัดสุโขทัย สาขาเกษตรอินทรีย์ได้แก่นายธนิตสมแก้วจังหวัดพัทลุง ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรได้แก่นางสาวสถาพรตะวันขึ้นจังหวัดสมุทรสงคราม สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรได้แก่นางสาวจิรพัฒน์คุ้มบุตรขมิ้นจังหวัดชัยภูมิ สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มเกษตรกรทำนาได้แก่กลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านร้องประดู่จังหวัดอุตรดิตถ์นายมานพอินเทศ กลุ่มเกษตรกรทำสวนได้แก่กลุ่มเกษตรกรสวนยางตำบลกันทรอมจังหวัดศรีสะเกษนายจำพลสมรัตน์ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดแพร่นายชิสนุพงษ์เมาเขียว กลุ่มเกษตรกรทำประมงหรือกลุ่มเกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรประมงพื้นบ้านปากพูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนางกระจายชวาสิทธิ์ กลุ่มเกษตรกรแปรรูปสัตว์น้ำได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี
ในลำดับขั้นตอนกระบวนอิสริยยศออกจากโรงพิธีพราหมณ์ผ่านพลับพลาหน้าพระที่นั่งขั้นตอนนี้นะคะวงปี่ชวากลองชนะบรรเลงเพลงพญาเดินซึ่งเป็นเพลงเกียรติยศสำหรับผู้ทำหน้าที่พระยาแรกนาค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะฮะสำหรับ
แล่นเก็บ อั่น พันธุ์ข้าว
แรกนานะครับที่พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีขวัญกำลังใจที่หลังจากนี้จะไปเริ่มต้นทำอาชีพเกษตรกรรมสำหรับฤดูกาลในปีนี้ด้วยความเป็นสิริมงคลจากการเริ่มการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ